สวัสดีครับ วันนี้คือ Image Head Channel นะครับ วันนี้มารีวิวเป็น Art Toy นะครับ จากค่าย ห้าสิบสอง Toy หรือว่า ห้าสิบสอง Toy นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้องนุกนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันผู้หญิงนะ เพิ่งเคยเห็นว่ามีแบบเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาที่ ช็อป Official นะครับ ที่ Fashion Island อยู่ชั้น สามนะลองไป survey กันได้นะครับ ตัวนี้จริงๆเป็นงานของ วันตรุษจีนนะครับ แต่ว่ามันเลยมาแล้วแหละ ตอนที่ผมไปอ่ะคอลเลคชันนี้หมดพอดีแล้วเพิ่งมาเข้าหลังตรุษจีน ก็เลยงงว่าทำไมมาวางหลังตรุษจีน แต่จริงๆคือมันมาก่อนแล้วแต่ว่าหมดไปแล้วนั่นเองนะครับแต่เขาเติมของมานะครับ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Dragon Dance Performer นะครับ หรือว่าเป็นแบบเชิดสิงโตประมาณนี้นั่นเอง อ่ะนี่ด้านหลังนะครับ กล่องประมาณนี้ ตัวนี้ราคา พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พันสองนั่นแหละนะครับ อ่ะประมาณนี้รอบๆกล่องนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามา unbox เลยนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ unbox มาแล้วนะครับ นี่ดิ น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็เป็น เวอร์ชันนะครับ limited ของวันตรุษจีนนี่หรือว่า Happy Chinese Year นะครับ ชื่อของน้องตัวนี้นะครับก็คือ Nook Dragon Dance Performer นะครับอ่า เนี่ยตรงกล่องตรงนี้นะครับที่ให้ดูตอนแรกอ่าเรามาดูความน่ารักของน้องดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นน้องนุก ที่เป็นตัว เป็น character ของผู้หญิงนะ ตัวนี้ก็เพิ่งเคยเห็นตัวแรกเลย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เนี่ยจะเป็นท่าที่น้องนั่งอยู่นะครับ แล้วก็ เหมือนเชิดสิงโตอ่าเนี่ยเห็นไหมมือขวาของน้องนะครับ จะถือมือเชิดสิงโตอยู่ ตัวสิงโตเนี่ยก็จะเป็นสิงโตเหมือนสิงโตสิงโตปลอมอ่ะสิงโตสิงโตเชิดนะครับ นี่แล้วอ่ารายละเอียดของสิงโตเนี่ยลูกบอลที่คาบอยู่ในคาบแก้วใช่ไหมเขาเรียกสิงโตคาบแก้วใช่ปะมันกระดิกได้นะ เนี่ย เห็นไหมคือลูกเขียวๆข้างในอ่ะมันกระดุกกระดิกอยู่นะไม่ได้ไม่ได้แบบเชื่อมติดไว้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงหางของมังกรเนี่ยจะเป็นน้องแมวนะครับ น้องแมวที่เป็น character คู่กับนุกอยู่แล้วนะฮะก็จะคาบ ที่ไม้เชิดไว้เหมือนกันนะครับ เป็นเชิดส่วนหางส่วนนุกเนี่ยเชิดส่วนหัวนั่นเองนะครับ น้องแมวนี่น่ารักไหมคาบแบบข้างๆนะพยายามจะมีส่วนร่วมในงานตรุษจีนนี้ด้วยนะครับงานด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับรองเท้าก็เป็นเรียบๆนะไม่มีดอกซะหน่อยหรอแหมรองเท้านี่ Converse หรือเปล่า <laughs> นะครับแล้วก็ตรงมือขวาเนี่ยสามารถถอดมาได้ คือมันหมุนได้อะตอนแรกอะเนี่ยข้างล่างเป็นแบบนี้ เนี่ยเสียบเข้าไป ชึบก็อยู่แหละ อาจจะไม่ได้แน่นอะไรมากนะเขย่าเขย่าว่าน่าจะหลุดแล้วแหละ นะครับส่วน detail ของมังกรเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนสีเหลือบๆด้วยเห็นไหมมันจะเป็นแบบวิบวับวิบวับนิดนึงถ้าเล่นกับแสงนะครับก็ทำให้เหมือนว่าเป็นเกล็ดมังกรนั่นเองส่วนเกล็ดมังกรสีม่วงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบโปร่งใสนะครับ โปร่งใสโปร่งแสงนะเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ เห็นไหม เป็น พี วี ซี แบบใสๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย นี่ด้านหน้า <laughs> ตามก่อนแบบมองบนด้วยนะ นี่น่ารักไหม ก็มาเป็นแบบ ทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ได้ถอดอะไรมากได้มากมายนะครับส่วนน้องแมวเนี่ยหมุนได้ด้วยนะเนี่ย น่าจะถอดได้เหมือนกันอ่ะถอดได้ด้วยนี่น้องแมว เนี่ยครับเป็นรูเสียบเข้าไป อ่าเดี๋ยวผมจะวัด ขนาดให้ดู ขนาดเนี่ยน้องจะอยู่ที่ประมาณ ถ้ารวมถึงหางมังกรเลยอ่ะประมาณ สิบสามเซนติเมตรนะ จากด้านหัวไปด้านหางประมาณ สิบสามเซนติเมตรนะครับ ส่วน ด้านเขาเรียกอะไรด้านลึกใช่ปะ ด้านลึกเนี่ยจะอยู่ที่ถ้านับถึงปลายหนวดมังกรอ่ะปลายหนวดมังกรเป็นกำมะหยี่เลยนะ เหมือนตรงผมของน้องนุกตัวผู้ชายอ่ะนะใครเคยมีจะรู้ว่าวัสดุเดียวกันนะครับจะเป็นสีกลมๆแดงๆนะส่วนลึกถ้าวัดจากปลายหนวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าเซน อยู่ที่ประมาณเก้าเซนติเมตรก็คือ สิบสามคูณเก้านั่นเองนะครับ ส่วนสูงน้องอ่ะก็คือนั่นแหละเก้าเซนนี่น่ารักเนาะ ตัวนี้ก็จะอาจจะรีวิวได้น้อย <laughs> นะครับเพราะว่ารายละเอียดของตัวน้องเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรที่เยอะมากแต่ว่ารวมๆแล้วมันน่ารักมากหมายถึงรายละเอียดอ่ะมันมันเยอะมันดีมันน่ารักแต่ว่า มันไม่ได้ต้องเอามาประกอบมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาแบบเต็มเต็ม body แบบนี้เลยนะครับสามารถตั้งโชว์ได้เลยถึงแม้ว่าจะเลยตรุษจีนมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนไปซื้อตอนตรุษจีนมันหมดแล้วไงอันนี้ซื้อมาจากที่ช็อปแฟชั่นไอแลนด์นะ คือไปตอนไป <laughs> มันหมดแล้วก็เลยอันนี้ไปตอนหลังตรุษจีนของเขามันเติมใหม่นะแหมแล้วบอก limited ใช่ไหม <laughs> เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหลายๆมุมนะครับ อ่ะก็ดูรูปไปหลายๆมุมนะน่ารักมากนะครับใครเป็นแฟนคลับน้องนุกตัวนี้ก็ควรมีอย่างอย่างอย่างมากเลยเพราะว่า limited ก็ค่อนข้างออกมา เริ่มเริ่มจะเยอะแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยมันดีมากเนี่ยอันเนี้ยพันสองเองนะครับถือว่าถูกมากๆเลยถ้าเป็นราคาช็อปนะได้มาพันสองตัวนี้ก็เป็น limited เนี่ยตัวเนี้ยแต่ผมไม่ได้มารีวิวเนี่ยตัวนี้เป็น limited เป็นนกผู้ชายอ่ะเหมือนแบบน้องร้องไห้อยู่ใน ในในกล่องกระดาษอะไรสักอย่างแต่กล่องมันถอดได้เนี่ย เนี่ยแต่ก็ถอดได้ไม่ต้องไม่ต้องถอดหรอกเอาไว้ไงดีละแล้วก็มีทิชชู่เป็นเอ็นน้องแมวตัวนั้นนะ <laughs> ครับเนี่ยถ้าเทียบสเกลกันก็ คือสเกลเล่นด้วยกันได้เลย แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าตัวนี้ยืนขึ้นมาน่าจะสูงกว่า นุกผู้ชายนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับใครเป็นสายนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง art toy designer toy กล่องสุ่ม blind box อะไรแล้วแต่จะเรียกกันเลยนะครับที่น่าเก็บอีกหนึ่งตัวเพราะว่าราคามันดีมากสุ่มธรรมดาเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทเองสามสี่เก้าอ่ะถ้าราคาช็อปนะนะครับเดี๋ยวแล้วเป็นตัวที่แบบ character น่ารักมากๆเลยนะออกแนวๆแบบน่าเศร้าๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมันไม่ได้เศร้าเหมือนฮิโรโนะฮิโรโนะมันเศร้าทุกตัวอันนี้ก็แบบน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างหมายถึงว่าทำหน้าน่ารักบ้างทำหน้าเศร้าบ้างแบบมีหลากหลายอิริยาบถส่วนพวกฮิโรโนะมันจะเป็นแบบเศร้าๆตลอดใช่ปะนะครับ อ่ะยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่อง Image Head Channel นะครับ กด subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ยอดวิวน้อยเหลือเกิน นะฮะ เพราะว่าเป็นงานอดิเรกนะ ไม่ได้แบบทำจริงจังขนาดนั้น แต่ว่าอยากแบ่งปันเพื่อนๆแบบมีตัวไหนเด็ดๆนะ ก็มาจะมาแนะนำกันนะครับ หรือว่าอยากพูดคุยกันมากขึ้นครับ เพจใน Facebook Image Head Channel เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ อ่า Image Head Store เอาไว้ขายโมเดลขายของเล่น เผื่อบางวันบางบางตัวที่ผมซื้อมาแล้ว รีวิวเสร็จแล้วก็ปล่อยต่อก็อยู่ในเพจนี้เลยนะครับ รับรองว่าราคาน่ารักน่ารักแบ่งกันเล่นนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ